สวัสดีครับผมนุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ มีพระเก่าๆมานำเสนอเช่นเดิมนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ห้าสิบห้า นะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านอย่างสูงนะครับ มีพระเก่าๆมานำเสนอนะครับ หลายรายการนะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยม อี พี ที่ ห้าสิบห้า เบอร์โทรเบอร์ไลน์แอดไลน์เบอร์นี้นะครับ ชมภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับ แอดไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ของเก่าๆสวยๆหลายรายการนะครับ ใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ รายการแรกเป็นพระเนื้อผงยานะครับ พิมพ์เจ้าสัวหลวงพ่อบุญนะครับ สองสี่เจ็ดห้า วัดกลางบางแก้วนะครับ จังหวัดนครปฐมครับ สวยงามมาก เสน่ห์เมตตามหานิยมครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม ข้าวเก่าๆสวยๆเดิมๆนะครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ ต่อกันด้วยพระกุเก่ายอดนิยมนะครับของประเทศไทยนะครับ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ กุวัดท้ายตลาดพิมพ์แหวกม่านนะครับ พิมพ์สมาธิแหวกม่าน มีคราบกุเก่านะครับ เป็นพระกุโบราณนะครับ ยอดนิยมครับ หลังยันนะครับ สวยคมชัด พระกุวัดท้ายตลาดครับ มีหน้ามีตานะครับ สุดยอดประสบการณ์สูง เมตตาค้าขายโชคลาภนะครับ กุวัดท้ายตลาด ให้ชมชัดๆนะครับ คราบกุเก่านะครับ เกาะติดแน่นทั้งองค์ครับ สวยและสมบูรณ์นะครับ ต่อกันด้วยกิ่งวัดประดู่นะครับ สองหน้านะครับ สุดยอดหายากครับ เป็นกิ่งเก่าโบราณนะครับ เนื้อผงใบลานเก่า อายุหลายร้อยปีนะครับ จังหวัดอยุธยาครับ สวยมากนะครับ กิ่งวัดประดู่นะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดคลองตะเคียนนะครับ สุดยอดสายเหนียวเช่นกันนะครับ พายุเดียวกันนะครับ มีจานนะครับ ใต้ฐานเก่า พระยอดนิยมนะครับ อีกกุหนึ่งนะครับ ของจังหวัดอยุธยาครับ กิ่งวัดประดู่ทรงธรรม ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จนะครับ องค์ที่หนึ่งของรายการนะครับ เก่าๆสวยๆแห้งๆธรรมชาตินะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ องค์ที่หนึ่ง รายการพระสมเด็จเก่าๆสวยๆนะครับ ท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระสมเด็จยอดนิยมครับ องค์ที่หนึ่ง เนื้อสวยมากๆนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ มีเส้นบังคับพิมพ์เก่า พระสมเด็จองค์ที่หนึ่งครับ สวยและงดงามนะครับ ได้เดิมนะครับ เก่ามากๆครับ ลำดับที่หนึ่ง ต่อไปก็เป็นองค์ที่สองนะครับ พระเก่าๆยอดนิยมนะครับ ของบ้านๆเก่าๆโบราณนะครับ องค์นี้ผ่านการใช้มานะครับ อธิบายด้วยภาพนะครับ ความเก่าองค์ที่สองนะครับ ใช้มาเยอะนะครับ แต่เก่ามากๆครับ พระสมเด็จสวยงามนะครับ องค์ที่สองเนื้อเก่าจัดนะครับ เพื่อท่านใดอยากได้ไปใช้พุทธคุณติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พระสมเด็จ เนื้อแห้งๆบ้านๆนะครับ องค์ที่สอง ใช้มาเยอะนะครับนำไปใช้พุทธคุณกันนะครับ สุดยอดในด้านเมตตามหานิยมครับ เนื้อเก่าๆสวยๆบางๆนะครับ องค์ที่สอง ต่อไปเป็นองค์ที่สามนะครับ พระยอดนิยมนะครับ พระสมเด็จเก่าสวย งดงามมากๆนะครับ ลำดับที่สาม เนื้อเก่าและแห้งสุดๆนะครับ ถ้าที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ แอดไลน์ติดต่อกันเข้ามาชมภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์ครับ เนื้อเก่าจัดมากๆครับ งดงามนะครับ พระสมเด็จเนื้อแห้งๆบางๆ องค์ที่สามครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ งดงามมากนะครับ ต่อกันด้วยองค์ที่สี่นะครับของรายการนะครับ พระสมเด็จสุดยอดหายากและเก่าสุดๆนะครับ พิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์พิเศษนะครับ งดงามสุดๆครับ คล้ายๆพิมพ์เจดีย์นะครับ แต่เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ ยอดนิยมนะครับ สร้างน้อยหายากครับ พระสมเด็จเก่าโบราณพิมพ์สองหน้า มาใหม่ๆล่าสุดครับ งดงามสุดๆนะครับ พระสมเด็จเก่ายอดนิยมครับ พิมพ์สองหน้า สุดยอดหายากนะครับ นานๆจะเจอสักองค์นะครับ พระสมเด็จสองหน้าเก่าสวย เป็นองค์ที่สี่ของรายการนะครับ ต่อไปก็เป็นพระในพุทธคุณในด้านเมตตามหานิยมนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท มีกฎมีล่มนะครับ บังแดดบังฝนนะครับ เป็นพระสุดยอดในด้านเมตตาค้าขายนะครับ พระศิวลียอดนิยม เนื้อดินนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับ ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ มาใหม่ๆล่าสุดนะครับ สวยและสมบูรณ์ครับ ต่อไปก็เป็นหลวงพ่อปานนะครับ พิมพ์ขี่ปลาโบราณนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคผงเดิมนะครับ สวยงามมากครับ พระเนื้อดินเก่ายอดนิยมนะครับ หลวงพ่อปาน วัดบางนมโคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลัง เข้ามารับชมคลิปในขณะนี้นะครับ มีราคาปิดให้กับทุกท่านนะครับโอนไวส่งไวนะครับพระเก่าๆสวยๆบ้านๆหลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับมีรอยเจาะอุดผงนะครับ เห็นชัดเจนนะครับ พิมพ์ขี่ปลาครับยอดนิยม ต่อไปก็เป็นพระวัดปากน้ำรุ่นแรกนะครับไม่เคลือบนะครับสวยคมชัด พระผงของขวัญยอดนิยมครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญ หลังยันนะครับงดงามมากนะครับมาใหม่ๆล่าสุด สวยและสมบูรณ์นะครับพระวัดปากน้ำยอดนิยม รุ่นแรกนะครับไม่เคลือบนะครับ ต่อกันด้วยเกจิเก่าเมืองหลวงนะครับกรุงเทพมหานครนะครับหลวงปู่โต๊ะ พิมพ์ใบโพนะครับนั่งใบโพเก่า ประมาณปีสองหนึ่งนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับหลังยันตีนิสิงเหนะครับ เกจิเก่ายอดนิยมครับ ผิวเดิมนะครับสวยงามมากนะครับหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับยังมีอีกหลากหลายรายการนะครับชมคลิปกันให้จบนะครับโดยเฉพาะ พระชุดเบญจภาคีอีกหนึ่งชุดนะครับพระสมกองกำแพงเพชรเนื้อดำไม่มีกระหนกนะครับ สุดยอดหายากนะครับแต่มีคราบกูเก่า คราบกูเก่านะครับทั้งองค์นะครับหนาสวยเดิมนะครับเนื้อละเอียดมาก พระซุ้มกอเนื้อดำ พิมพ์ยอดนิยมนะครับไม่มีกระหนก เก่าสุดๆนะครับพระซุ้มกอมีเข้ามาสองรายการนะครับองค์นี้เป็นองค์ที่หนึ่งครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่สองนะครับเนื้อดำเหมือนกันนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์มีกระหนกเก่าสวย สุดยอดในด้านเมตตามหานิยมนะครับมีแล้วไม่จนนะครับพระซุ้มกอกำแพงเพชร เนื้อดำองค์ที่สองนะครับมาใหม่ๆล่าสุดครับ สวยมากนะครับได้เดิมนะครับให้ชมชัดๆนะครับ พระซุ้มกอองค์ที่สอง พิมพ์ลึกคมชัดครับ ต่อไปก็เป็นพระนางพญาพิษณุโลกนะครับอกนูนเล็กนะครับเป็นพระสุดยอดเมตตาค้าขายเมตตามหานิยมครับหนาสวยเก่า รอยตอกตัดโบราณนะครับ พระนางพญานะครับจังหวัดพิษณุโลกได้หนาเป็นพิเศษนะครับ อกนูนเล็กยอดนิยมนะครับ มาใหม่ๆล่าสุดนะครับท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นพระยืนนะครับ ยืนวันทานะครับ กุวัดพับ เป็นพระกุโบราณนะครับ สังวราชุ่มวัดพับนะครับ สร้างไว้นะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ พระยืนวันทาครับ ยอดนิยมครับ มีคาบกุนะครับ กุวัดพับนะครับ พิมพ์นี้นะครับ สวยและมีน้ำหนักดีมากครับ ต่อไปก็เป็นพระไม้แกะโบราณนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตร เป็นไม้ละมุดโบราณนะครับ แกะเก่าไว้นะครับ น้ำหนักเบา ด้านหลังมีจานนะครับ สวยงามนะครับ เป็นไม้แกะนะครับ พิมพ์ลึกสวยและเก่ามากๆครับ เป็นร้อยปีนะครับ พระสมเด็จไม้แกะโบราณ ต่อกันด้วยพระกุเก่านะครับ ยอดนิยมอีกหนึ่งองค์นะครับ ของวงการนะครับ พระกุวัดจุฬามณีพิษณุโลกนะครับ พิมพ์พิมพ์พิมพ์นางนะครับ เนื้อออกเขียวอ่อนๆ เป็นพระกุยอดนิยมของไทยนะครับ กุวัดจุฬามณีพิษณุโลก อายุ เจ็ดแปดร้อย ปีนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์นางนะครับ ยอดนิยมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆแห้งๆ ออกเขียวๆนะครับนางพญานะครับ กุวัดจุฬามณีพิษณุโลกครับ ต่อก็ได้รูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับ หล่อโบราณปีศูนย์ห้าครับ ออกวัดช้างเผือก นานๆมาทีนะครับ พิมพ์นี้นะครับ หลวงพ่อทบนะครับ มีพศตรงนี้นะครับ ปีศูนย์ห้า หายากมากนะครับ สร้างน้อยนะครับ สองห้าศูนย์ห้า นะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้าง หลวงพ่อทบนะครับหลวงพ่อทบวัดออกวัดช้างเผือกครับ เป็นวัดดั้งเดิมของท่านนะครับ ปีศูนย์ห้ายอดนิยมนะครับ ผิวสวยๆเก่าๆ มาพร้อมกับเหรียญขวัญถุงนะครับ ยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนครับ เป็นตัวตอกนะครับ โค้ดตอกเก่าสวย ได้ธรรมชาติสุดๆนะครับ ตอกคำว่าทบนะครับ แล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็นยันนะครับ เป็นยันอักขระเก่านะครับ ต้องมองด้านนี้นะครับ ยันเทาะนะครับ เหรียญขวัญถุงเหรียญบาทนะครับ หลังตาแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยห้า ครับ ปีศูนย์ห้า เช่นกันนะครับ เป็นพระเก่ายอดนิยมครับ หลวงต่อโค้ดหลวงพ่อทบนะครับ เหรียญบาทรุ่นเก่า สวยเดิมนะครับ มาใหม่ๆล่าสุด สนใจอย่าช้าอย่าพลาดนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ต่อก็ได้ หลังหนังสือนะครับเตารีดหลังหนังสือพิมพ์เล็กปีศูนย์ห้าครับมาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับคราบเก่าสวยงามมาก หลวงพ่อทวดยอดนิยมนะครับปีศูนย์ห้าเป็นพระปั๊มเก่าสวย งดงามสุดๆนะครับ เนื้อสุกปังนะครับดุจทองคำเลยนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับหลวงพ่อทวดเตารีด หลังหนังสือพิมพ์เล็กสุดยอดประสบการณ์สูงครับปีศูนย์ห้าครับ ท่านที่เข้ามารับชมและสนใจรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับพระเก่าๆสวยๆบ้านๆหลายรายการนะครับมาใหม่ๆนะครับ พระผงสุพรรณเนื้อเก่าจัดนะครับใหม่สดๆร้อนๆนะครับ พระผงสุพรรณสวยๆแห้งๆนะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆโบราณบ้านๆครับ ของดีๆเด็ดๆนะครับ อี พี ที่ห้าสิบห้านะครับ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม